จำเลยปีศาจ ภาคทาสรักทาสสวาทตอนที่ 25 จี้อินเหอช่วยทำสายฝนให้ฉางอี้ในห้องขังตลอดทั้งคืน ฉางอี้อ่อนล้ามากเขาจึงหมดสติไปอีก ส่วนจี้อินเหอยังคงปักหลักยืนอยู่ที่เดิม ไม่ขยับไปไหนสักนิดจนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดลอดผ่านช่องว่างระหว่างบันไดเข้ามา ผู้บัญชาการปีศาจสองคนที่เฝ้าอยู่หน้าเรือนของนางเมื่อคืนนี้ก็วิ่งลงมาอย่างเร่งร้อน <coughs> จี้อินเหอไม่สนใจความตื่นตระหนกของพวกเขาสักนิดนางปล่อยฉางอี้ลงมาจากผนังและประคองเขาให้นอนลงบนพื้นอย่างระมัดระวัง พยายามจัดท่าให้เขาสบายที่สุดจากนั้นก็ถอดเสื้อตัวนอกออกมาคลุมร่างเปลือยท่อนบนของเขาเอาไว้ <coughs> ท่านผู้พิทักษ์กฎปลดพันธนาการปีศาจเงือกโดยพลการได้อย่างไรขอรับ แอบมาที่นี่โดยไม่สนใจคำสั่งของท่านเจ้าหุบเขาการกระทำของท่านไม่เหมาะสมเอาเสียเลย ท่านผู้พิทักษ์กฎตามผู้ข้าไปพบท่านเจ้าหุบเขาเถิดขอรับ จี้อินเหอไม่สนใจเสียงตำหนิของพวกเขาสักนิดจนกระทั่งพวกเขาพูดจบนางถึงเบือนหน้ากลับไปมอง ไปก็ไปสิโวยวายน่ารำคาญอยู่ได้ จี้อินเหอมองฉางอี้ที่นอนอยู่บนพื้นแวบหนึ่งจากนั้นก็เริ่มรวบรวมพลังวิญญาณสร้างหยดน้ำขึ้นบนปลายนิ้วและป้ายลงบนริมฝีปากซีดขาวของเขาฉางอี้เม้มปากเบาๆเพื่อซึมซับความชุ่มชื้นเอาไว้จี้อินเหอลุกขึ้นก้าวออกจากห้องขัง และเดินตามผู้บัญชาการปีศาจทั้งสองไปที่หลี่เฟิงถัง พญามีหกคนเขียวจากไปแล้วปีศาจเงือกถูกจับกลับมาเรื่องใหญ่ของหุบเขาบัญชาปีศาจล้วนผ่านไปแล้วดังนั้นงานซ่อมแซมหลี่เฟิงถังจึงเริ่มต้นขึ้นนอกตำหนักมีผ้าบางๆผืนหนึ่งขึงเอาไว้บังแดด แสงแดดต้นฤดูใบไม้ผลิทำให้อุณหภูมิในตำหนักสูงขึ้นบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าอบอุ่นหรืออบอ้าวกันแน่ จี้อินเหอเดินตรงไปที่ตำหนักท่ามกลางเสียงดอกไม้ดังตึงตึงตึง ไม่เสียงดอกไม้ <laughs> เสียงตอกไม้ดังตึงตึงแต่เสียงเหล่านี้กลับไม่อาจช่วยผ่อนคลายบรรยากาศในตำหนักได้เลยหลินชางหลานจ้องนางเขม็งด้วยสีหน้าดำทะมึนมุมปากที่ตกลงเล็กน้อยบ่งบอกถึงความไม่พอใจของผู้ที่อยู่เหนือกว่าเสียงตอกไม้ที่ด้านหลังเหมือนตอกบนหลังเท้าของจี้อินเหอเดินก้าวหนึ่งก็ต่อครั้งหนึ่งทำให้นางต้องออกแรงมากขึ้นเรื่อยๆแต่จี้อินเหอก็ไม่หยุดเท้านางจ้องหลินซางหลางตรงๆด้วยแววตาเคร่งขรึมสุดนางไม่หยุดตรงหน้าเขาจากนั้นจึงน้อมกายลงทำความเคารพเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาท่านเจ้าหุบเขาเปี่ยมด้วยวาสนา หลินชางหลานไอครั้งหนึ่งเขาไม่ได้บอกให้จี้อินเหอลุกขึ้นวาสนาเกรงว่าจะไม่มีแล้วลูกๆโตกันหมดแล้วปีกล้าขาแข็งไม่ยอมเชื่อฟังตาแก่อย่างข้าอีกแล้วจี้อินเหอคุกเข่านิ่งไม่พูดอะไร มองจี้อินเหอซึ่งเอาแต่นิ่งเงียบแล้วหลินชางหลานก็หันไปกวักมือเรียกหลินห้าวชิงที่ยืนอยู่ด้านข้างผ่านไปคืนเดียวบาดแผลบนใบหน้าของหลินห้าวชิงยังไม่หายดีซ้ำอยู่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมเสียอีกท่านพ่อหลินชางหลางพยักหน้าตอบรับก่อนยกมือขึ้นเล็กน้อยเป็นเชิงบอกให้หลินห้าวชิงลุกขึ้นจากนั้นจึงหันมามองจี้อินเหออินเหอทำไมเมื่อคืนเจ้าไม่พักผ่อนอยู่ในห้องแต่ไปที่คุกใต้ดินซ้ำยังลงมือทำร้ายห้าวชิงอีกด้วยเหรอจี้อินเหอเงียบแววตาหลินชางหลานยิ่งเย็นชากว่าเดิมเขาจ้องนางตาเขม็งเมื่อวานห้าวชิงผ่าหางให้ปีศาจเงือกพระประสงค์ขององค์หญิงชุนเต๋อเป็นจริงอีกข้อหนึ่งแล้วนับเป็นเรื่องน่ายินดีแต่เจ้ากลับริษยาจนถึงกับลงไม้ลงมือเชียวหรือ หลินชางหลานพูดจบก็ไอแรงๆด้วยความโมโหเสียงไอผสานกับเสียงตอกบายนั้นนอกทจี้อินเหอเริ่มหงุดหงิด นางเงยหน้าขึ้นมองหลินชางหลานกับปีศาจท่าชิงซูซึ่งมักจะยืนอยู่ด้านหลังเขาเสมอ จากนั้นจึงหันไปมองหลินห้าวชิงซึ่งเอาแต่นิ่งเงียบในใจอดนึกเยาะหยันไม่ได้พวกเขาช่างเป็นกลุ่มคนที่มีชีวิตอยู่อย่างเหนื่อยยากจริงๆแต่ที่น่าขันกว่านั้นก็คือตัวนางเองก็เป็นพวกเดียวกับพวกเขา พวกเจ้าต่างกันเป็นลูกของข้าไม่สมควรบาดหมางกันเช่นนี้หลินชางหลานผู้จบซิงชิวก็ก้าวมาข้างหน้าและโยนแส้สีแดงอันหนึ่งลงบนพื้นสายตาทุกคนหันไปจับจ้องอยู่แส้สีแดงอันนั้นกฎหุบเขาบัญชาปีศาจทำร้ายพวกเดียวกันมีโทษสถานใดหรือซิงซูตอบนายท่านตามกฎของหุบเขาทำร้ายพวกเดียวกันต้องโดนแส้โลหิตโบย10 ครั้งหากอีกฝ่ายถึงแก่ชีวิตต้องโบย จนตายแส้โลหิตตัวแส้เต็มไปด้วยหนามไม่ต่างจากลิ้นของเสือเพียงถูกโบยครั้งเดียวเนื้อก็อาจถูกฉีกกระชากออกมาหากถูกโบยหนักๆบาดแผลอาจลึกถึงกระดูกอินเหอเจ้าเป็นผู้พิทักษ์กฎต้องทำตัวเป็นแบบอย่างลิ้นชางล้านยกมือขึ้นปิดปากพลางไอติดๆกันหลายครั้งจนกระทั่ง อาการไอบรรเทาลงเขาถึงได้กล่าวช้าๆว่าโบย20 ครั้งห้าวชิงเจ้าเป็นคนลงมือ หลินห้าวชิงพยักหน้าตอบรับสีหน้าเรียบเฉยไร้ความรู้สึกจากนั้นหันไปกบแส้เก็บก้มเก็บแส้โลหิตและเดินมาหยุดอยู่ตรงข้างกายจี้อินเหอ จี้อินเหอเงยหน้าขึ้นมองเขาแววตาของนางเรียบเฉยแต่สมองกลับนึกถึงอดีตเมื่อนานมาแล้วแววตาหลินห้าวชิงมองนางเมื่อครั้งตกลงในรังงูนั้นต่างหากถึงเป็นแววตาของคนที่มีชีวิต แววตานั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นโศกเศร้าไม่อยากเชื่อแต่ตอนนี้เมื่ออยู่ในตำหนักแห่งนี้แววตาของนางและของเขากลับไม่ต่างจากบึงน้ำอันสงบนิ่งจี้อินเหอเบือนหน้าหนีปล่อยให้แส้โลหิตฟาดเปี้ยปะลงบนเนื้อร่างของตนหลินเฮาชิงพูดไม่ผิดเขาเปลี่ยนเป็นเจ้าหุบเขาน้อยอย่างที่ทุกคนต้องการที่สำคัญที่สุดก็คือเขาเปลี่ยนเป็นเจ้าหุบเขาน้อยอย่างที่หลินชางหลานต้องการนั้นเขาจึงลงมือโดยไม่ไว้หน้าสักนิด ทุกแส้ที่ฟาดบนแผ่นหลังฉีกกระชากผิวเนื้อของนางให้เปิดออกเพียงโบยไม่กี่ครั้งแผ่นหลังของจี้อินเหอก็เป็นแผลเวอะหวะ แต่นางไม่ร้องสักคำนางคิดมาตลอดว่าบนโลกนี้ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ก็เพียงแค่สามารถแบกรับผลที่ตามมาเอาไว้ได้ก็พอนางเลือกที่จะไปพบปีศาจเงือกซ้อมหลินเฮ่าชิงอยู่ที่คุกใต้ดินตลอดทั้งคืนการกระทำเหล่านี้บ้างก็เกิดจากความคิดชั่ววูบบ้างก็ผ่านการคิดทบทวนมาดีแล้วทั้งหมดล้วนก่อให้เกิดผลในวันนี้ ดังนั้นนางจึงยอมรับโดยไม่ร้องคร่ำครวญหรือกระพริบตาอีกสักครั้งแส้ฟาดบนร่าง20 ครั้งนางกลืนเลือดทั้งหมดเอาไว้ในอกเบลยเสร็จหลินชางหลังก็เอ่ยว่าเอาละลงโทษแล้วก็แล้วกันไปลุกขึ้นเถิด จี้อินเหอกัดฟันลุกขึ้นหลินชางหลานโบกมือครั้งหนึ่งนางก็หันกายเดินจากห้องโถงพร้อมกับทุกคนตลอดทางนางเดินผ่านมีรอยเลือดหยดตามหลังเป็นทางหากเป็นคนอื่นคงต้องถูกหามออกมาแต่นางกลับไม่เหมือนไม่รู้สึกอะไรสักนิดเหล่าผู้บัญชาการปีศาจทั้งหลายพากันเหลือบมองนางจี้อินเหอไม่เคยโดนลงโทษหนักเพราะนางมักจะระวังตัวและรู้ตัวว่าตัวเองควรทำอะไรอยู่เสมอเรื่องทำหลินชางหลางโกรธซ้ำยังเผชิญหน้ากับเขาด้วยท่าทีแข็งกร้าวเช่นนี้แทบไม่เคยมีมาก่อน ผู้บัญชาการปีศาจทุกคนต่างไม่รู้เลยว่าผู้พิทักษ์กฎที่ปกติดูเกียจคร้านผู้นี้แท้ที่จริงแล้วจะหัวแข็งถึงเพียงนี้หลินห้าวชิงออกจากหลีเฟิงถังจี้เหอก็เพอเยอริมฝีปากที่ขาวซีดราวกระดาษเรียกชื่อหลินห้าวชิงซึ่งเดินอยู่ด้านหน้าห่างไปไม่ไกลนักเสียงของนางเบาแต่ชัดเจนมากทะเลดอกไม้รังงูเจอกันยามเที่ยง ทะเลดอกไม้รังงูเจอกันยามเที่ยงหลินห้าวชิงชะงักเล็กน้อยจากนั้นก็เดินจากมาราวกับไม่ได้ยินจี้อินเหอเองก็หันหลังเดินจากมาเหมือนไม่ได้พูดอะไรสักนิด นางกลับไปที่ห้องเช็ดเลือดบนแผ่นหลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็เดินออกไปอีกครั้งนี้ไม่ใครขวางทางนางอีกเรื่องหลินชางหลานให้หลินห้าวชิงพาหางให้ปีศาจเงือกสำเร็จลุล่วงไปแล้วพฤติกรรมดื้อด้านของนางก็รับการลงโทษแล้วดังนั้นว่าตอนนี้นางอยากลากสังขารที่เหมือนตายไปแล้วครึ่งไปทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น นางกวาดตามองไปรอบๆเห็น ไม่มีใครตามมาก็เดินเข้าไปในทะเลดอกไม้ทะเลดอกไม้ถูกทำลายไปแล้วทอดตามองไปก็เห็นเพียงเศษซากของความเสียหาย รังงูที่เคยน่ากลัวมากสำหรับพวกนางในตอนเด็ก ตอนนี้มองไปก็เป็นเพียงแค่ถ้ำเล็กๆเท่านั้น ตอนที่จี้อินเหอไปถึงหลินห้าวชิงรออยู่ตรงปากถ้ำแล้ว เขายืนเอามือไพล่หลังอยู่ตรงนั้นคนเดียวพลางทอดตามองไปยังเส้นทางมืดมิดตรงหน้า ไม่รู้เหมือนกันว่ากำลังคิดอะไรอยู่ หลินห้าวชิง จี้อินเหอส่งเสียงเรียก หลินห้าวชิงเค่นยิ้มเย็นทำไมถูกโบยก็เลยคิดจะเอาคืนอย่างนั้นหรือยังจำเรื่องเกิดขึ้นที่นี่ได้ไหม จี้อินเหอไม่ได้ต่อปากต่อคำกับเขาให้มากความ นางชี้ไปที่ถ้ำแล้วพูดว่า ท่านอยากรู้ความจริงไหม หลินห้าวชิงมองจี้อินเหอ รอยยิ้มเย็นบนใบหน้าเลือนหายไป สีหน้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม จบตอนที่ 25